ครูตัดสินใจแล้วอะค่ะว่าครูจะเชื่อเรื่องเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พอตัดสินใจแล้วทุกคน ครูจุดธูปสม่ำเสมอ9ดอก16ดอก30อะไรดอกก็ว่าไปไหว้องค์เทพไหว้เทพเทวดาไหว้ดวงจิตวิญญาณไหว้ทุกองค์ ครูเคยไล่ให้ฟังแล้วเนาะองค์พระนารายณ์มหาราชพระเจ้าตากสินมหาราชพระนเรศวรมหาราชองค์พระปิยมหาราชคุณย่าโมครุฑยักษ์ลากสดพญานาคพญานาคาพญานาคีองค์พระพิฆเนศองค์เทพทันใจพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาพ่อปู่สัตตนาคานาคราชพ่อปู่อนันตนาคราชพ่อปู่วิรูปักโขนาคราชองค์พญานาคทุกองค์ทุกเผ่าพันธุ์รวมถึงแม่นางกวักมณีนพเก้าแม่นางกวักสุภาวดีองค์แม่นางกวักวาสนาองค์แม่นางกวักพันล้านหมื่นล้านรวมถึง ท้าวเวสสุวรรณพ่อปู่ชีวกโกมารภัจจ์พ่อปู่ฤาษีตาไฟนะคะเทพเทวดาที่ปกปักรักษาตัวเราและเทพเทวดาทุกชั้นฟ้าชั้นภูมิดวงจิตดวงวิญญาณทุกดวงณสถานที่แห่งนี้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนบิดามารดาปู่ย่าตายายทวดบรรพบุรุษของข้าพเจ้า นี่คือสิ่งที่ครู ขอบารมีของทุกท่าน นะคะนี่คือสิ่งที่ครู พูด ขอบารมีส่งบุญ บางคนไปฟังมาส่งบุญมากเดี๋ยวบุญมึงก็หมด ทุกคนฟังให้ดี คำว่าส่งบุญ เหมือนเราส่งบุญให้พ่อแม่ทำอะไรก็อุทิศบุญให้พ่อแม่ บุญยิ่งให้ยิ่งเพิ่มทวีคูณค่ะไม่ใช่บุญยิ่งให้ยิ่งหมด นะคะมันไม่ใช่ตังค์ยิ่งให้ยิ่งหมดนะคะถ้าเงินไปสร้างบุญบุญก็สร้างเรา เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ครูพอมีความเชื่อครูเชื่อสุดใจไปเลย สวดมนต์ ทำสมาธิ ยืนเดินนั่งนอนรู้ตัวพุทโธเพราะครูรู้ตัวทั่วพร้อมตลอดไม่ใช่ตลอดเวลาแต่ตลอดขณะจิตที่มันว่าง ทุกคนพอเราอะค่ะ รู้เราดึงจิตมาอยู่กับพุทโธให้ได้ฝึกแบบนี้ทุกวันเราจะไม่ทะเลาะกับใคร ครูไม่โกรธใครในบ้านกี่ปีมาแล้วเนี่ยไม่ทะเลาะกับบอสไม่ดุลูกก็มีคู่เหตุผลกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ดุไม่ตีอะไรแบบนี้ค่ะไม่อะไรทั้งนั้นเรารู้ตัวค่ะทุกคนอยู่ด้วยความรู้ตัวทั่วพร้อมครูเคยคุยกับบอสแล้วว่ามันเป็นวาระของจิต เราปฏิบัติเท่าที่เรามีความสุขทุกคน วันนี้เรานั่งสมาธิได้แค่5นาทีก็ปล่อยมัน เพราะในแต่ละวันเราทำจิตเราให้ได้ทุกวันอยู่กับพุทโธอยู่กับ ยุบหนอพองหนอหรืออยู่กับอะไรก็ได้มันไม่ได้ตลอดเวลาหรอกแต่มันสามารถฝึกได้ นี่แหละคือสิ่งที่ครูบอกว่าเวลาครูได้เชื่ออะไรนะ ครูสุดใจเลยนะทุกคนสุดใจสุดในสุดเลย เมื่อเราสุดอะลงจากบ้านไปเจอแม่นางกวักแม่สวัสดีก่อนลงจากบ้านครูจะผ่านห้องพระ ครูก็จะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิอนุโมทนาสาธุอย่างเงี้ยค่ะเมื่อจิตเราน้อมเหมือนเราอะค่ะเคารพจริงๆอะค่ะ คุณเชื่อครูไหมล่ะ เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ สิ่งอะไรก็ตามที่มันติดขัดมันจะราบรื่น อะไร